รกคนดีกว่ารกหญ้าหากคนไม่เข้าท่ารกหญ้าดีกว่ารกคนกราบสวัสดีครับบรรดามิตรรักแฟนๆทุกทุกท่านมากันแล้วครับ ยูทูบเบอร์ช่องหนุ่มอุบลคนระยอง ขอฝาก ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของบรรดามิตรรักแฟนๆทั่วประเทศด้วยนะครับ ยูทูบเบอร์น้องใหม่ไฟแรงมากันแล้วนะครับ เข้าไปในช่อง YouTube กดพิมพ์คำว่าหนุ่มอุบลคนระยองท่านจะได้พบกับดีเจเสียงหล่อ ในคลื่นเสียงระบบ เอฟเฟกต์ที่แน่นอนให้บรรดามิตรรักแฟนๆได้ฟังกันในช่วงนี้เป็นบรรยากาศอ่างหนองปลาไหล อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ อ่างหนองปลาไหลอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองซึ่งเป็นอ่างขนาดใหญ่ของอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองมีพี่น้องจากทั่วสาธารณ ทิศนะครับมาทำการตกเบ็ดหาปลาหรือว่ามาผ่อนคลายพักผ่อนหย่อนใจ เป็นบรรยากาศที่สนุกสนานบรรยากาศที่เร้าใจได้อารมณ์จริงๆนะครับผ่อนคลายเวลาตึงเครียดมากก็มาตรงที่นี่ก็ได้นะครับมาดูการตกเบ็ดหรือว่าท่านอยากจะมาตกเบ็ดหาปลาก็ได้นะครับ มีปลาจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นปลานิลปลาชะโด ทุกรูปแบบนะครับเออมีหอยขมมีอะไรต่างๆเยอะแยะนะครับสัตว์น้ำอยู่ที่อ่างหนองปลาไหลอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองของเราบรรยากาศนะครับดูบรรยากาศนะครับโอ้โหบรรยากาศนี้ดูสวยงามตามากเลยทีเดียวนะครับอ่างหนองปลาไหลอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
ได้ไหมครับ โอ้
ฝากบรรดามิตรรักแฟนๆช่วยกดซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ถ่ายยูทูบเบอร์นะครับผม มาจากที่ไหนครับเนี่ย
ช่องยูทูบเบอร์ หนุ่มอุบลคนระยองเข้าไปใน YouTube
ตอนนี้ยังไม่ได้เนาะ
แค่กดพิมพ์คำว่าหนุ่มอุบลคนระยองท่านจะได้พบกับดีเจเสียงหล่อดีเจ เอ่อเสียงหล่อจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับดำเนินรายการให้ท่านได้ชมกันในช่วงนี้เป็นอ่างหนองปลาไหลดูการตกเบ็ดหาปลาของพี่น้อง
ได้หรือยังครับได้หรือยัง
จากทั่วสาธารณทิศนะครับ
เอา
มากันเยอะแยะกันเลยทีเดียวเอารถปิกอัพส่วนตัวมานะครับตกเบ็ดหาปลาผ่อนคลายอารมณ์นะครับบรรยากาศสวยงามมากนะครับเป็นบรรยากาศที่เออได้
ขออนุญาตถ่ายยูทูบเบอร์นะครับผม
บรรยากาศที่ ถูกใจประทับใจมากเลยทีเดียวนะครับอ่างหนองปลาไหลอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองของเรานะครับ พี่น้องทั่วประเทศที่ชมกันอยู่ในครั้งนี้ในช่วงนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับช่องยูทูบเบอร์ช่องหนุ่มอุบลคนระยองพิมพ์คำว่าหนุ่มอุบลคนระยองท่านจะได้พบกับดีเจเสียงหล่อบรรยายและ
อ่าขออนุญาตนะครับ
ทางภาพและบรรยายทางเสียงให้กับบรรดามิตรรักแฟนๆทั่วประเทศได้ฟังได้ชมกันอยู่ในขณะนี้นะครับ
ถ่ายยูทูบเบอร์นะครับผม มาจากที่ไหนครับเนี่ยครับ โอ้มาไกลนะครับมาจากอมตะซิตี้นะครับ อ่างหนองปลาไหลนะครับ
คันได้กินลาบก็อย่าลืมแจวแพร่วผักคันได้กินผ้าเงินผ้าคำอย่าสลืมกระเบียนห้าง
ยูทูบเบอร์ครับ
โสสิมังภูเขาให้เป็นเดินจกสิเหียนแสนดามกะสร้างตามเพิ่นกันยังหวายังหวานเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ เอาไป ลงให้พี่น้องประชาชนชาวไทยได้ดู ผมถ่ายเอาวิว
บรรยากาศอ่างหนองปลาไหลอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับในช่วงนี้นะครับดีเจเสียงหล่อบรรยายภาพและบรรยายทางเสียงนะครับให้กับบรรดามิตรรักแฟนๆทั่วประเทศไทยได้ชมกันดูบรรยากาศที่สวยงามนะครับบรรยากาศที่โอ้โหประทับใจกันเลยนะครับการตกเบ็ดหาปลาหรือว่าการผ่อนคลายอารมณ์นะครับวันพักผ่อนวันหยุดหรือว่าออกกะเลิกงานมาก็มาผ่อนคลายอารมณ์กันได้นะครับที่
เอาวิว
บรรยากาศที่อ่างหนองปลาไหลอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับบรรยากาศนี่สุดๆกันเลยนะครับในช่วงนี้นะครับ ชาติใดไร้รักสมัครสมานจะทำการสิ่งใดก็ไร้ผลแม้นชาติย่อยยับอับจนทุกคนจะสุขได้อย่างไร มาดูบรรยากาศการตกเบ็ดหาปลาการพักผ่อนหย่อนใจของพี่น้องชาวอำเภอปลวกแดงหรือว่าจากทั่วสารทิศนะครับมากันเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นมาจาก ที่โน้นอมตะซิตี้นะครับหรือว่าจะมาจากอำเภอบ้านค่ายมาจากโรจนะบ้านค่ายระยองนะครับมาจากอำเภอเมืองจังหวัดระยองหรือว่ามาจากอำเภอปลวกแดงนะครับบรรยากาศนี่โอ้โหยาวไกลสุดลูกหูลูกตากันเลยทีเดียวนะครับที่อ่างหนองปลาไหลอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองของเรา
ได้หรือยังครับ อ๋อ
มาชมกันเลยนะครับฝากให้พี่น้องทั่วประเทศนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับยูทูบเบอร์ช่องหนุ่มอุบลคนระยองเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าหนุ่มอุบลคนระยองท่านจะได้พบกับดีเจเสียงหล่อบรรยายทั้งภาพทั้งเสียงให้ท่านได้ชมกันอย่างสนุกสนานกันเลยทีเดียวก็อย่าลืมนะครับ มาดูนี่ปลาสดๆกันเลยครับแหมกำลังได้ขึ้นมาปลานิลนะครับปลานิลกำลังสวยเลยทีเดียวนะแม่นะครับปลาตัวสวยๆอ่าได้ขึ้นมาสดๆร้อนๆกันเลยนะครับในช่วงนี้ ดูบรรยากาศนะครับเออ มาดูปลาคลุก คลุกขี้ฝุ่นนะครับมาดูปลาคลุกฝุ่นดิ้นเดวเดวนะครับคอยดูนะจะดิ้นให้ดูนะเนี่ยนั่นนั่นนั่นเห็นไหมล่ะพี่น้องว้าแน่นอน เออมาช่างว่าแท่นอนนี่นอ บรรยากาศสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับในช่วงนี้ที่อ่างหนองปลาไหลอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองครับบรรยายทั้งภาพทั้งเสียงโดยดีเจเสียงหล่อจากจังหวัดอุบลราชธานีช่องยูทูบเบอร์ช่องหนุ่มอุบลคนระยองเด้อจ้าเด้อ บรรยากาศการตกเบ็ดหาปลานะครับในขณะนี้ครับพี่น้องมาจากทั่วสารทิศนะครับโอ้ เยอะแยะกันเลยทีเดียวหาปลาหาปูหาหอยขมนะครับ หรือว่ามาพักผ่อนหย่อนใจ ตามชายหาดนะครับ อ่างหนองปลาไหลอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับพี่น้อง
ได้ไหมครับ ได้ไหมครับ
เอ่อดูบรรยากาศนะครับ
อ๋อ
บรรยากาศนี่ สวยงามมากนะครับ
เออ
วิวทิวทัศน์นี่สุดลูกหูลูกตานะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะมาพักผ่อนหย่อนใจ อยากจะมาตกเบ็ดหาปลาพักผ่อนบรรยากาศสวยๆบรรยากาศงามๆบรรยากาศดีๆมาที่นี่ได้นะครับ อ่างหนองปลาไหล อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ พี่น้องดูครับดูบรรยากาศนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ โอ้โห น่าไปพักผ่อนหย่อนใจ กราบสวัสดีให้พ่อแม่พี่น้องฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องยูทูบเบอร์ เข้าไปใน YouTube กดพิมพ์คำว่าหนุ่มอุบลคนระยองนะครับกดพิมพ์คำว่าหนุ่มอุบลคนระยองท่านจะได้พบกับดีเจเสียงหล่อจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยวนี้ขณะนี้บรรยายทั้งภาพทั้งเสียงให้กับบรรดามิตรรักแฟนๆทั่วประเทศไทยได้ชมกันนะครับ บรรยากาศของอ่างหนองปลาไหลอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ
ผมถ่ายลง YouTube เฉยๆครับ ยูทูบเบอร์ <laughs> ยูทูบเบอร์ <laughs> เอาเอาตอนเวลาเผลอเหรอ แน่นอนเลยนะ <laughs>
อ้าวอ้าวอ้าวได้ปลาแล้วได้ได้ปลาแล้วนั่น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 สาวกันแล้วครับอ้าวคอยดูว่าจะตัวใหญ่ไหมเนี่ย ปลาตัวใหญ่ไหมเนาะอ้าวกำลังหมุนหมุนติ้วติ้วหมุนติ้วติ้ว โอ้คอยดูครับท่านผู้ชมนะครับ ว่าจะได้ตัวใหญ่หรือตัวเล็ก <laughs> อ้าวมาแล้วครับมาแล้ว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 
โอ้ถูกเลยนะ
อ้าวอ้าวสาวมาแล้วครับ ไหนไหนไหนดูซิดูซิ ตัวใหญ่บ่เนาะตัวใหญ่บ่เนาะเข้าไปเบิ่งใกล้ๆเข้าไปดูใกล้ๆโอ้ยดิ้นแดวแดวเลยครับ โอ้โหปลานิลนะครับ พี่น้องปลานิลสวยๆนะครับเออมาสดๆร้อนๆเลย เอาออกจากอ่างหนองปลาไหลนะครับแหม
เออปลา
สนุกสนานเลยทีเดียวนะครับ เออ สนุกสนานเลยทีเดียว ฝากบรรดามิตรรักแฟนๆนะครับ ทุกทุกท่านทั่วประเทศไทยนะครับ มาดูมาชมในช่วงนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ